ผ้าใบเกรด เอ นะครับ ตารางเมตร สี่ร้อยบาท อ่า นี่ ตามเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ ห้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า ในภูเก็ตนี่เองนะครับ เกรดมาตรฐานนะครับ ตารางเมตร สี่ร้อย เป็นผ้าใบรีดนะครับ ดูกันนี่เป็นรอยรีดนะครับ นี่มีเย็บย้ำมุมให้ด้วยครับ กันแดดกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยู วี ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้